กลายเป็นบุคคลที่ชาวเน็ตคิดถึงมากที่สุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะหนุ่ม กรรชัยกุมความลับในกระดาษที่เน็ตไอดอลใบ้หวย แม่น้ำหนึ่งเขียนให้ในรายการโหนกระแสยอมรับว่ามีเลข ศูนย์เก้า ตามที่แม่น้ำหนึ่งบอกไว้จริง แต่ยังมีอีกเลขหนึ่งให้ไปรอดูใน ยูทูบ วันกรรชัยของตัวเองโดย หนุ่ม กรรชัยนัดเวลาไว้ว่าวันนี้ สิบแปดนาฬิกาจะเปิดเผยความลับแถมยังพกกระดาษไปทุกที่เดินไปไหนชูกระดาษหยอกล้อกับแฟนๆทุกที่ที่ไปและมีแต่คนถามว่าเลขอะไรสร้างความสนุกสนานและเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆโชว์ไปทุกที่โดย หนุ่ม กรรชัยย้ำว่าไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือซื้อหวยและลำบากใจมากเพราะช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงจะไปซื้อเลขแล้วผิดขึ้นมาก็เสียดายเงิน แต่ไม่เปิดก็ไม่ได้เพราะทุกคนไม่ยอม และตอนแรกไม่อยากบอกตั้งใจจะเก็บเลขนี้ไว้เพราะอยากรู้ว่าจะถูกจริงหรือไม่รอพี่หนุ่มมาหลายวันโดยเลขที่แม่น้ำหนึ่งเขียนไว้มีอยู่สองเลขคือ ศูนย์เก้า ตามที่แม่น้ำหนึ่งเฉลยไปแล้วและยังมีอีกเลขคือ สิบสาม แต่บนกระดาษก็ยังมีเลขที่จดอยู่อีกหลายตัวซึ่งหนุ่ม กรรชัยแซวว่าอาจจะออกก็เป็นได้เลขที่ออกโพสต์เฟซบุ๊กที่เกี่ยวข้อง